สวัสดีครับผมปูนะครับจากช่องปั่นถ่ายเที่ยวอิด thailand นะครับวันนี้ผมมาอยู่บนหลังคาดาดฟ้าเรือนะครับนี่ครับ ยอดมากบรรยากาศ วันนี้เราจะไปที่เกาะสีชังนะครับเรามาออกสตาร์ทกันที่ ท่าเรือข้ามฟากเกาะลอยนะครับวันนี้รถคนเยอะมากเลยนี่นี่ครับ พี่เชิดนะครับแล้วก็ ยอดอ่าโอเคนี่เชิดนะครับข้างล่างนะครับสองคนนะครับมีพี่พากับพี่วัชรีอยู่ข้างล่างเรือโดยสารไปนะครับก็จักรยานก็กองกันแบบนี้เลย <laughs> ฝากติดตามด้วยกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับปั่นถ่ายเที่ยวอิด thailand ครับ ตอนนี้เราอยู่เกาะขาม เอาของนิดนึงครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับข้างหลังเรานี่เราอยู่ในเกาะสีชังแล้วครับนี่ก็ บัวลมทิพย์ครับก็มีประมาณนี้ยังไงเดี๋ยววันนี้จะพาเที่ยวเกาะสีชังนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปกัน ตรงนี้จะเป็นสุดทางแล้วครับเขาเรียกว่าแหลมสีชังนะครับนี่ แหลมสีชังนี่ไม่มีอะไรครับก็คือ เป็นทางตัน เนี่ย สุดแค่ตรงนี้ผมไปเดิน survey มาแล้วไม่มีอะไร ฮะ <laughs> ก็ตอนนี้เราลงมาอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ลืมละ ก็ถือว่าสวย อยู่ข้างๆโรงแรมโนโวเทลครับใช่ป่ะใช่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 อ่า ก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่ออีกจุดหนึ่งถือว่าพักเหนื่อยด้วยครับเพราะว่าเมื่อกี้ลงมาชันมาก ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ช่องเขาขาดนะครับ ก็ บรรยากาศข้างล่างนี่สุดยอดมากครับ บอกได้เลยว่า สุดยอด ตอนนี้เรา มาอยู่จุดนี้ครับเดี๋ยวเราจะไป ลงทะเลกันตรงนู้นนะครับ ตอนที่เรามาถ่ายรูป นี่เป็นไฮไลท์ สวยเฮ้ย